หยอดเอาครับ น่ามีชะโดเข้าช่อนก็น่ามีอยู่นะ
ไอ้หนูสายไฟหม้อเนี่ยมันมันขาดมันรั่วอยู่นะ
ครับขอบ
เพราะว่าสายมันข้ามมานู่นแล้วมันขาดไม่มันเขายังไม่ได้ตัดไฟมั้งมันมันดูด้วยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ จอดรถจอดรถบอกด้วยครับ ก็ สุดยอดเลย นะสายไฟมันขาดอยู่นะครับ เขากลัวเป็นอันตราย เราก็ไปที่ฝ่า อืม เทสก่อนดิ จะโดกันล่ะ ตีไปเลยไกลๆ เรียบร้อย อุ้ยกัดลูกปลา ปลาอะไรวะ ชะโดวะ อื้อหือใหญ่ กัดลูกกี้กัดลูกปลาโชว์ โหลากขึ้นมาเลย โห ผอมไปหน่อยครับ นี่มาอีกแล้ว ฮะ มันกัดลูกปลาโชว์ไล่กัดลูกปลาตรงนู้นน่ะตรงกลางน่ะ เออตอนแรกตีไปไม่มีอะไรหรอก พอแล้วด้วย จะตาขาด ผอมไปหน่อยแต่ว่าเก็บไปก่อน
ได้อยู่คนเดียวเว้ย
<laughs> ปลาจะเต็มถังแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาไปเอาปลาตอนเย็นน่ะ <laughs> ดวงมันจะตายจริงๆนะเนี่ยผมตีไปแล้วผมพอแล้ว มันไล่กัดลูกปลาตีไปโดนจริงเลย ริมริมนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่คอกไม่มีคอก
ไม่ชอบ
นะ
ตัวผมบอก
นี่ <laughs> ปลามันไม่สมบูรณ์ปลาเดียว ปลาเดียวนะครับ ไล่กัดลูกปลา ต่อหน้าต่อตา ตอนแรกตีไปแล้ว คือ ไม่กัด ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เดินมาก็ จะตีอีกทีกันแหละแต่ตรงนั้นมันกัดลูกปลาด้วยนี่ครับแรปเตอร์ ผอมมาหน่อยครับแต่ว่าเอาไปก่อน เก็บไปเลยครับสีม่วง โอเคครับผม ฝากด้วยครับผมแรปเตอร์ใบเคาะ ขึ้นน้ำมาเห็นแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอเคครับผมฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสุดยอด
ที่ตื่นก็จะเก้าโมงอยู่แล้ว
โอ้โหก็ได้ผมได้มาพี่น่าจะออกมาละ ก็ผมในตอนนั้นนะพี่ก็โทรมาเลยเนี่ย มันมีปลาเชื่อผมดิ มันกัดสีแดง สีจะ
นี่ไงใช้สีส้มเนี่ย
เออมันกัดสีแดง ถ้าไม่มีสีแดงมันไม่กัด <laughs>
จะหาให้
อืม ผมมันเฮ้ยมันกัดผมผิดตรงนี้ทีนึงเนี่ย แล้วก็ ไม่เอาเลย
มันเป็นปลาที่มาไล่กินลูกฟอก
เออตาอะไรก็ได้ แต่ น่าจะมีชะโดหรือเปล่าโดโดด้วยไม่รู้กัดใหญ่มากเลย เฮ้ย ปลาไล่เอา พี่มาตีใช่ไหม มาตีเหรอ เอาสักตัวพอผมพอแล้ว เฮ้ยปัดน้ำตาม ปัดน้ำตาม เรียบร้อยโดนเลย โดนแล้ว โดนแล้ว <laughs> โอ้ยค่อยๆลากนะครับ คือ ต้องค่อยๆลากเลยครับ สภาพหมายนะครับ ฮะ จะขอตัวนี้ ได้ <laughs> ก็ ค่อนข้างที่จะแบบเคี่ยวนะครับต้องกอช้าๆเลยครับ หมายที่ผมมาตีตอนเช้านะครับนี่ครับ ก็ คือมันมีตัวนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบ ยังไงอะ ลักษณะการกัดนะครับ ต้องลากให้ช้าที่สุดถึงจะกัดนะนี่ ใช้สวยเลยนะครับ ไม่ยังแค่สีแดงครับผมน้ำมันดำก็ใช้เป็นสีแดง แต่ว่ามันก็ ไม่รู้นะแล้วแต่ชอบนะครับคืออาจจะมองเห็นกัดมองเห็นทุกสีแต่ว่าน้ำมันดำก็เหยื่อแดงๆก็อาจจะมีมีผลดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็เป็นคันคันที่ใช้ตอนนี้ก็นะครับคันเดียวแล้วครับ Air Gear Titanium เอ็กซ์ ที ครับเวทสิบยี่สิบครับผม โอเคครับผมเหยื่อครับเม่นยางแกะสีแดงครับอยู่ในปากครับเต็มปากเลย โอเคครับผมน่าเจ๋ง <laughs> ก็
อยู่ไม่ได้ละอย่างนี้อยู่ไม่ได้ละ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สุดยอด เมื่อกี้แบตจะหมดครับ ไปใส่แบตมามันมีลูกคอกครับแต่ว่า รู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แม่มันหรอกที่กัดลูกปลาทุกโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วตัวไม่โต ตัวเล็ก <laughs> ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แม่มันที่กัดลูกปลาตุมตามนะครับ มันเป็นแบบเหมือนไม่มีแม่แล้วก็โดนลูกปลาซัด โดนปลาเดี่ยวซัดตูมตามตูมตาม ก็นี่ครับ <laughs> โดนอีกแล้ว มันเจ๋งงงเจอเม่นแดงไปเนี่ยครับสีแดงครับผม น้ำมันดำเราก็ใช้สีมันตัดจากสีน้ำไปเลยครับ ชัดแจ๋วเห็นชัดเจนครับ รู้เรื่องครับเม่นยางแคะ ตีให้นั่นเจ๋งร้อง ตีจนร้องแล้วนะ ไม่ได้ปลางองแงครับผม โอเคครับผมฝากเม่นยางแคะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราวันนะครับผมโอเคครับผม ของมันต้องมีสุดยอด